โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันใน Whatif EP2 ของ FC MOBILE เนาะ ก็ในวันนี้เราก็จะมารีวิวใครฮะซึ่งใครที่นี่ของผมก็คือผมไม่รู้นะฮะว่าผมจะได้รีวิวใคร ก็เราจะเปิดแพ็คอันนี้ฮะ102ถึง107จากกิจกรรมเพนบีนะถ้าเราโชคดีได้ตัวเดียวก็ได้รีวิวตัวดีนะทุกคน แถมเผื่อๆเราได้เอาตัวดีไปย่อยด้วย ขอให้ดี104 105ไม่ก็เดอะโกดแอนโทนี106ไปฮะ วอล์กดีๆขอมีทรงไม่ตรง rate มาแล้ว ฝรั่งเศส CB โอโห102ครับจบ เอามาครับทุกคนมาอยู่ในอีกรหัสนะเป็นรหัสรีวิว ID สายฟรี7วันนะ มาครั้งนี้ขอกองหน้าครับไม่หวังอะไรขอแค่กองหน้ากองหลังมันรีวิวไม่ได้ อ่ะอย่าธงฝรั่งเศสมาธงฝรั่งเศสอย่ามา โอเคจบไปปิดเลย มึงปิดคลิปเลยโอ้ยแต่เป็นปลาว่าวทุกคนแต่คือมันจะรีวิวยังไงเป็นกองหลัง มาทุกคนอีกแพ็คขอกองหน้าเหี้ยกูได้รีวิวใครโอ้ มาทุกคนมาเพชรแม่งเยอะอยู่ละ เฮ้ยขาดอีก300มาครับทุกคนมา คือขอแค่กองหน้าใครก็ได้เนี่ย RW LW ST เนี่ยใครก็ได้มารีวิวได้หมด ใครก็ได้ฮะรีวิวได้หมด แล้วรอสองแสงฮะรอสองแสงอันนี้ต้องทำสูตรก่อน ฮะสองแสง แล้วเดี๋ยวกดไปที่ตรง FC MOBILE นะตรงไอคอน FC MOBILE ไป ขอ ST คอนเทนต์มันจะได้ดำเนินการไปต่ออย่างเรียบร้อยรับลื่นฝรั่งเศสอีกแล้วโอ้ CB โอ้ ภาพอุ้ยได้รีวิววาฮิว่ะทุกคนวาลีนะ โอเคซื้อเม็ดส้มเข้าทีมมา โอเคครับย้ายทีมจากด็อกบาร์มาที่วาลีนะ ซึ่งก็ stat วาลีตอนนี้ อุ้ย stat ดูดีนะทุกคนไม่ได้แย่นะ speed อยู่ที่138การยิง126ส่วนการส่งบอลอันนี้น่าจะส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนการเลี้ยงบอลอันนี้น่าจะค่อนข้างติดเท้าแล้วก็ค่อนข้างพิวนะก็เดี๋ยวผมอัพเป็นความคล่องแคล่วไป แล้วก็อัพเป็นการยิงนะอีกช่อง เพราะว่าเราซื้อมาเม็ดส้มนะ speed ตอนนี้150แล้วก็คุณสมบัติมียิงไซก้อยเหนือชั้นนะ2คุณสมบัติแล้วก็การยิงเหมือนจุดโทษจะไม่ค่อยถนัดฮะ ส่วนมันไม่มีค่าพลังไหนที่มันเด่นๆเลยฮะจะมีก็แค่พลังยิงแล้วก็การยิงประตูที่ค่อนข้างแตกต่างจากค่าพลังอื่น แล้วก็การเลี้ยงบอลอันนี้เดี๋ยวนะ132อ่ะแล้วก็บวกมาอีกนี่25ความว่องไวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างว่องไวฮะ skill เร็ว ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าวาลีของเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็อายุก็เพิ่ง22ด้วยนะไม่รู้จะเป็นดาวรุ่งในอนาคตหรือเปล่า โอเคครับทุกคนมาตอนนี้ก็อยู่กันในเกมนะ ปีกซ้ายปีกขวาเป็นพาวิลเน็ตเวดกับบังโอเวรันนะ ก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าวาลีเราจะไหวไหม เดี๋ยวปรับมุมมองสักครู่นะเป็นมุมมองบุคคลที่3เอาโอเค3ละ มาเอาวาลิ ส่ง ไปที่โอลิเซ่ฮะ ส่งกลับมาที่วาลิ วาลิส่งให้โอลิเซ่ม้วนกลับ fake shot แล้ววาลิตำแหน่งเอ้ยวาลิ แล้วเท้าขวา ยิงได้ไงวะเหี้ย ถือว่าการหาช่องเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีอะแต่คือการจบเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆนะเอาจริงๆคือแบบมันดูยิงเบาๆอะค่าพลังยิงไม่ได้เวอร์แต่ก็จบได้อะทุกคนถือว่าเล่นได้อยู่ มาเบคแฮม แล้วเบคแฮมคึงบอลไว้อยู่อะ ส่งมาที่โอเวรันโดนเก็บได้อะ ไปอะวาลิ ส่งโอลิเซ่ แล้ววาลิ ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะ โดนซาลิบาเก็บเอาแต่เก็บคืนได้อะแล้วโอลิเซ่ เน็ตเวด แล้วมาที่จิโนลา ไปวาลิ ซับอุ้ยค่อนข้างพุ่ง fake shot ยิงปันโอ้ เอา ถือว่า skill ค่อนข้างพิวนะทุกคน ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นโกเบลนะเหมือนตอนแรกเขาใช้เป็นนอยเออร์ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจมาเบคแฮมมาที่บังโอเวรัน บังโอเวรันอูโดเก้อะ ไปวาลิ มาโอลิเซ่ รอ ไปที่วาลิ วาลิวาลิโอ้โหไม่ได้อะ หนืดไปนิดนึง ความเร็วของเขาไม่ค่อยจัดจ้านนะแต่แค่พอมีอะแต่มันไม่ได้จัดจ้าน เราประกบอะ ออกไปอะ แล้วเปิดบอลไกลอะแต่เหมือนจะไม่มีใคร มาที่ซาลิบา วิดิต เบคแฮมอะอองลี ดักได้อะ เอาแต่เหมือนส่งไม่ไปอะด็อกบา ดักได้อะ ไปวาลิทำชิง วาลิหาช่องวาลิ วาลิมันไม่หาช่องว่ะ ออกไปอะลูกเดียวได้นะ เหมือนเน็ตจะไม่เสถียรหรือเปล่า น่าจะออก แล้วก็เรียบร้อยอะออกไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับมาทุกคนมาในเกมที่2นะเกมเนี้ย ก็ผู้รักษาประตูเป็นเอมิโลมาร์ติเนส เอามาทุกคนมา ก็เกมตะกี้วาลีเรายิงไป1ลูกกันแล้วเขาก็ออกไปเลย เหมือนเน็ตเขาจะไม่ดีด้วยตอนแรก มาซอนเกมนี้จะพอตึงมืออยู่แหละแฮมซิกฮะ มา ฟิมปง แล้วจ่ายมาที่จินูล่า มาที่ซอน เอ้าแล้วอย่าบอลไม่โดนจังหวะนี้จินูล่าเก็บได้ แล้วเหมือนจะฟาวนะฟาวได้ไง เดี๋ยวไปบังก่อนนะทันอยู่ อุ้ยแล้วโอ้โหเล่นสั้นว่ะยอมเลย นึกว่าเขาไอ้นี่ปั่นฟรีคิกอะแต่คือเขาเล่นสั้นยอมเลยฮะลูกนี้ เดี๋ยวลองลูกสูตรกับไอวาลีบ้าง ไปฮะได้ไหมโอ้ตัวเล็กตัวเล็กกว่าสตาร์มอะ จิมล่า แทงมาที่เดอะบอย เดอะบอยยกมาให้ซอน เอ้าแล้วไปพลาดท่าเขาเฉยไมคอน โอ้โรเบิร์ตซานเชสเซฟได้อยู่ฮะ ยังอยู่อะ คิดว่าหายแล้วตะกี้เนี่ย แต่โรเบิร์ตซานเชสช่วยไว้ ไปอะวาลิ ปาดมาที่โอลิเซ่ ไปตูเล่ แล้ววาลิ วาลิโอ้โหวาลิ เอ้าเหมือนได้โอ้ขาสั้นไป จิวล่า แล้วมาที่เดอะบอยอะคนดีคนเดิม จ่ายมาที่แฮมซิก แฮมซิกส่งให้ซอนซอนโอ้โหทำไมมันหลุดอะไรขนาดนี้โอ้ไปอะไปพอเลย ปกติเราใช้แผน 4-2-2 ไงทุกคนมันเลยไม่ค่อยหลุดอะไรขนาดนี้แต่คืออันนี้เราลองมาใช้แผนหน้าเดี่ยวดูมันหลุดเกิน เอาแล้วเหมือนวาลิหลุดมา แล้วหลุดแล้วโอ้โห โดนเคลียร์บอลทิ้งไปก่อนนะ มา อูดูเก้ จินล่าโอ้จ่ายเกินนะน้ำหนักเกิน จินล่าไม่ได้อะเรนโบว์เอ้า เริ่มมีขุ่นเคืองกันฮะ เดี๋ยวผมว่าต้องลองใช้แผนหน้าคู่บ้างอะหน้าเดี่ยวมันไม่ไหว แฮมซิกอะ จินล่า ซอนซอนอ๋อเหี้ยกูโดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ดทุกดอกอะ ไม่น่าไหวอะ อาจจะต้องเป็นแผนหน้าคู่นะที่เกมสุดท้ายเนี่ย มาบอลอยู่ที่โอลิเซ่นะ มาอองลีเติมอองลีส่งให้โอลิเซ่ เลนเชงแล้วฟาวดิจานโอ้โหที่ของผมไม่เป่านี่ไงเป่าอะ แล้วเป็นมุมถนัดด้วยฮะ ไปเลย ได้ไหมได้อะ เยย่าตัวเล่ มาเริ่มตามตีเสมอขึ้นมาได้ค่อนข้างระดับหนึ่งอะ 1-3นะเรียกว่าระดับหนึ่ง บาเบเด้ แฮมซิก แล้วมาที่ตีซอน จิล่า ได้อะเอามึงโอ้ เคลียร์บอลกันแบบแย่มากฮะเคลียร์บอลกันได้แย่มาก ผมว่าเขาเล่นสั้นว่ะ เดี๋ยวไปประกบก่อน ตอนแรกเขาก็หลอกเราไปทีนึงอะเนี่ยได้ ดิมาโก้ ไปอะวิดิต เดี๋ยวม้วนกลับก่อนโอ้โหจ่ายติด มาโอลิเซ่ โอลิเซ่อะไป ที่จิโนล่าจิโนล่า speed มาวาลิวาลิขึ้นไปรอหน่อยโหวาลิไม่ขึ้นเลย ไปที่ตัวเล่อะตัวเล่โอ้ม้วนไม่ทัน แต่คือวาลิมันไม่แบบมันไม่เติมหาช่องเลยว่ะทุกคน ผมสังเกตหลายรอบแล้ว นี่อะอ๋อ ยอด มา คือมันเป็นอะไรวะกองหลังผมเนี่ยมันเคลียร์ไม่ขาด มา วาลิ ให้วาลิเราได้โชว์บ้าง นี่ ซับ โอ้โห มันระยะไม่ถึงตัว แฮมซิกฮะ จิโนล่า ซอน ซอน ดักได้อยู่ฮะกองหลังเรายังไม่ออกทะเลไปมากกว่านี้ แต่คือเราโดนไอ้นี่ 3-1 ไปตอนแรกไง มันไม่ไหว เอาแล้ววาลิเรา ไปอะ assist ให้โอลิเซ่ไหม ม้วน โอ้โห ตาม ขาก็ยังถึงเนอะ แล้วเหมือนจะจบไปด้วยสกอร์ 3-1 นะ โอเคทุกคนมา แผนหน้าคู่นะ 4-2-2-2 ก็คู่คิเลียนเอ็มบัปเป้เนาะ ก็หลังเรามันจะเป็นหลัง 8 คนเนาะ เพราะกองกลางมันจะลงไปช่วยอีก เกมนี้แผนนี้หัวใจสำคัญอยู่ที่ปีกฮะ มา เดี๋ยวคอยปั้นน้องเขาฮะ ไปอะ มาที่จิโนล่า แทง แทงมา แล้วเหมือนไม่มีช่อง ม้วนให้ฟาว แล้วฟาวไปฮะ เหมือนระยะนี้ วาลิ ใช่ไหมเนี่ย แล้ววาลีอะมา วาลีอุ้ย จุดโทษดิ จาน แล้วจานบอกไปจุดโทษนะ โอ้ แต่วาลิ วาลิไม่ใช่คนยิงว่ะ เป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้แทน แต่ก็ 1-0 ไปก่อนนะ ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมแล้วกัน เอาจุดโทษ แล้ว เฮ้ย เล่น โอ้โห เล่นอย่างนี้ โอ้ย คือจริงๆเถอะครับ เล่นใจสู้หน่อยเถอะ คุณโดนผมยิงนาทีที่ 4 คุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ เกมมันไม่สนุก โอ้ ไปไปไปจบคลิปไป โอเคนะทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับ Whatif ใน EP เนี้ยก็รีวิวตัวที่เราเปิดได้จากแพ็คเนาะก็เป็นวาลิเจ้าหนูตัวเนี้ย อายุอยู่ที่ 22 ก็ถ้าเป็นเท้าขวานะเท้าซ้ายอันนี้คือยิงไม่ได้เลยฮะ คือไอ้เลขมัน 4 ก็จริงอะแต่คือมันยิงไม่ได้เลย ผมกดเบาๆมันก็ชนเสาอะส่วนคุณสมบัติยิงไซก้อยเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลอง ส่วนเหนือชั้นอันนี้ก็ไอ้นี่ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ส่วน first touch เนี่ยอันนี้ค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่ง ส่วน work rate เนี่ยคือแบบมันไม่ค่อยขึ้นอะมันไม่ค่อยเติมเกม ก็ใครงบน้อยก็จัดได้นะ แค่20กว่าล้านเอง แต่คือมันอาจจะไม่ค่อยเข้ามือไงเพราะมันไม่ค่อยขึ้นหน้าฮะคือการยิงมันก็แบบมันไม่ค่อยคมด้วย แล้วก็ฝีเท้าคือความเร็วมันก็ทื่อๆนิดนึงอะแต่คือโดยรวมแล้วก็คือดีอะพอใช้อะก็เจอกัน Whatif EP หน้าฮะหรือคลิป EP หน้า